เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะวิธีการหาตังค์คือ ก็อยู่กับผมในเกม Asphalt ภาคเก้านะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตในเกมหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นถึงไหนแล้วนะครับผมก็ ยังเหมือนเดิมเลยครับทุกอย่าง <laughs> ผมไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะเกมนี้นะครับ ตั้งแต่เล่นภาคแปดจบผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วภาคเก้าขี้เกียจเล่นนะฮะ มันก็เป็นการหารถเพิ่มตังค์นะครับเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สามล้านกว่าแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับผม รถผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อเนาะ ช่วงนี้ก็มีอีเวนต์พิเศษนะ มี Bugatti Divo มานะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็ลองกดเข้าไปเล่นได้นะฮะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันต้องซื้อรถมั้งเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู พอกดถัดไปปุ๊บมันไม่มีรถสำหรับการแข่งเว้ย ผมเลยไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงนะทุกคน นะ อาจจะต้องเล่นอะไรสักอย่างอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล่นยังไงนะอันเนี้ย อันเนี้ยต้องการรับพิมพ์เขียว อ๋อ มันต้องซื้อแพ็ครถพวกนี้หรือปะ มันถึงจะ เอามาแข่งได้ทุกคน หรือว่าว่ารถผมอาจจะไม่ดีก็ได้ไม่มีนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถ้าใครอยากเล่น Bugatti Divo อะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาเล่นที่ อีเวนต์พิเศษอันนี้เลยนะครับผม ผมไม่มีรถว่ะ ผมเล่นไม่ได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็เรามาเล่น การแข่งขันธรรมดาดีกว่านะครับ ในโหมดเรื่องนั่นแหละนะครับ ก็เล่นด่านไหนดีวะ มาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันเนาะ ว่าผมยังสามารถเซียนได้อยู่หรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ผมก็ ยังเซียนไม่ค่อยได้เนาะ เอานี่แล้วกัน สวนน้ำบะนะทุกคน มีรถไหมเนี่ย โอ้โห รถกู โอ้พันหกกูมีอยู่พันห้าสูงสุด ชิบหาย งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นด่านง่ายๆก่อนแล้วกันโหนี่ผมมาซีซั่นห้าเหรอเนี่ย ผมมาช่วงห้าแล้วนะฮะทุกคน ถ้าเป็นช่วงช่วง โอ้จบแล้วนี่หว่า มีห้าช่วงนะครับ บททดสอบสุดท้ายตำนานใหม่เกิดขึ้นแล้วนะทุกคน โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว โอเค ผมเล่นซีซั่นสี่แล้วกันนะ มุ่งมั่นความท้าทายทุกคาดหมายนะครับผม มา เอาด่านนี้ดีกว่า ได้ไหมเนี่ย อันนี้ ไข่มุกแห่งตะวันออกเนาะ ดูรถก่อนรถเรามี damage พอไหม damage เรามีอยู่ไม่ถึงนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับชิบหาย อ๋อมีมีมีอยู่คันหนึ่งมีอยู่คันนึง มาไปลองกันดีกว่าทุกคน เอา เอ็ม ซี Radiant พี วัน ไปแข่งนะครับผม มาทุกคน การแข่งขันนะครับ เป้าหมายอย่างเดียวคือชนะการแข่งนะทุกคน เป็นรถคัส A นะครับผม โอ้โห สีมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะทุกคน โอ้โห อลังการงานสร้างจริงนะ ผมบอกเลยว่า Gameloft เนี่ย เขาสร้างเกมโคตรสวยนะแต่ละเกม แต่ผมขอติอย่างเดียวนะทุกคนว่าทำไมเขาไม่ใส่โหมด หกสิบ FPS ในเกม Gangstar หรือว่าเกมอะไรมานะ ทั้งๆที่เขาก็น่าจะทำได้นะผมว่า นะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่มานะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยโอ้โห มึงเบียดกูเมื่อกี้ ชิบหาย ตายเลยทุกคน โอ้โห แซงไปไกลยังวะ จะทันเขาไหมเนี่ย ชิบหาย ทันเว้ยทันเว้ยทันเว้ยรถกูแรงรถกูแรงช่วงนี้รถกูแรงแซงทางโค้งได้เว้ยมามาให้เบียดสักหน่อยสามสี่คันเนี่ยผมขอหมดเลยนะเอาคันหน้าด้วยคันหน้าด้วยคันหน้าด้วยขอหน่อยขอหน่อยขอจิ้มตูดหน่อยขอจิ้มตูดหน่อยเฮ้ยขอโอ้โหไม่ทันว่ะแม่งไปแล้วทุกคน ไม่เป็นไรนะทุกคนเอาที่หนึ่งก็พอใจแล้วทุกคนด่านนี้ เดี๋ยว วิธีหาตังเกมนี้นะผมจะสอนคู่ควบไปด้วยเลยนะกันนะไหนๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงกูได้ไงมึงกล้าแซงกูได้ยังไงเมื่อกี้มึงกล้าแซงกูได้ยังไงทุกคนอุ้ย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  เฮ้ยผมไม่คุ้น map เลยว่ะ ผมไม่ค่อยคุ้น map เท่าไหร่เลยทุกคน ผมไม่ค่อยคุ้น map ว่ะไม่งั้นเมื่อกี้ผมแซงกันไปละ ผมนึกว่ามันต้องไปอีกทางนึง โอ้ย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 แซงกันเยอะมากแซงกันเยอะมากนะเนี่ย แซงกันเยอะมากนะเนี่ยแซงกันเยอะมากนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยที่หนึ่งไปแล้วที่หนึ่งไปแล้วทุกคน ไม่ได้เว้ยไม่ได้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 เฮ้ยที่หนึ่งไปแล้วโอ้โหที่หนึ่งเข้าใจไปแล้วทุกคนโอ้ยไม่ทันว่ะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย ไม่ชนะการแข่งเฉยเลยโอ้โหอุตส่าห์ว่าโชว์เท่ไปดูหน่อยเงินอยู่พันแปดนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์อีกรอบนึงแล้วกันนะผมจะเอารถคันนี้มาแข่งอีกรอบนึงเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูว่าถ้าเราแข่งชนะแล้วได้ที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่ทุกคน ซึ่งรถมันสามารถอัปเกรดเพิ่มนะแต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเกรดเลย มันต้องหาพิมพ์เขียวอ่ะมันเล่นยากอะเดี๋ยวนี้เกมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้แม่งต้องหาพิมพ์เขียวหมดเลยนะของ Gameloft อะ เมื่อก่อนนะแค่มีชิ้นส่วนปืนอะมันไม่เชิงพิมพ์เขียวนะเมื่อก่อนอะมันมันเป็นเหมือนกับ พวกพวกปลอกพวกอะไรอะไรเงี้ยมันสามารถใช้อัปเกรดได้เลยเดี๋ยวนี้มันต้อง เป็นพิมพ์เขียวอะ แล้วพิมพ์เขียวแม่งต้องเปิดกล่องอะไรเงี้ย บางทีจะเอาพิมพ์เขียวเยอะๆอะแม่งต้องเปิดกล่องแม่งต้องเติมเว้ยฮัลโหล ผมผมไม่ชอบผมไม่ชอบผมหมั่นไส้ ผมผมผมไม่ชอบการเปิดกล่องครับผมไม่ชอบการสุ่มเพราะว่ามันเสียตายตังรู้ไหมไม่ไม่ไม่ชนไม่ชนอีกแล้วทุกคนโอ้โหผมนี่เฟี้ยวไปไหนเนี่ย ขับรถไม่ชนไม่ได้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยตัดหน้ากูตัดหน้ากูได้ยังไงจะตัดหน้ากูสองคันได้ยังไงเป็นไงกูทับให้หมดเป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยวผมบอกเลย เกมแข่งรถอลังการงานสร้างนี่ผมถ้าไม่พูดถึง Gameloft ไม่มีเกมไหนเทียบได้นะในมือถือนี่ผมแนะนำให้เป็น Gameloft โอ้โหไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยโอ้โหจะแซงผมจะแซงผม จะแซงผมเป็นไปไม่ได้ทุกคนห้ามแซงห้ามแซงเกมนี้ผมคือใหญ่นะครับทุกคนเจ้าถนนคือผมเท่านั้นนะครับเฮ้ยมันแซงกูมันแซงกูเฮ้ยโอ้โหชนรถชิบหาย มันแซงผมมันแซงผมหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ผมต้องรีบไปแล้วผมไม่สนใจใครแล้วตอนนี้ทิ้งระยะห่างไว้ก่อนนะทุกคนเอาตัวรอดเป็นยอดดีเอาตัวรอดเป็นยอดดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่คว่ำว่ะทุกคน มันไม่คว่ำว่ะได้ไงไงวะ แต่ว่าผมแซงมาแล้วทุกคน โอกาสชนะอย่างนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน เว้นระยะห่างมาเยอะมากนะครับทุกคน เป็นไง กักตัวได้สิบสี่วัน อย่าลืม มา เป็นไง โอ้โห เอ็ม ซี ลาเลียน พี วัน เรา แข่งชนะด้วยนะ ต้องเล่นแม่งสักสองรอบนะ โคตรเสียดายตังค์เลยทุกคน <laughs> เสียดายพลังงานมากนะทุกคน โอ้ยได้เครดิตรวม แปดพัน นะฮะ นี่ก็เป็นวิธีการหาตังค์ นี่วิธีการหาตังค์ที่แท้จริงนะทุกคน เราดูวิดีโอคูณสามเข้าไปนะ ได้ สองหมื่นสี่ แต่ผมดูวิดีโอสักครู่นึงแล้วกันนะครับผม เอาทุกคน อยู่ๆผมดูโฆษณาเสร็จแม่งไปอีกหน้าเลย โคตรงงเลยอะไรวะเนี่ย เอาแล้วปลดล็อกซีซั่นเก้า อะไรไปผ่านซีซั่นปลดล็อกขั้นเก้า ทำไมผมไม่ได้รางวัลอะไรเลย อ๋อช่างมันเถอะเดี๋ยวผมค่อยกลับไปดูก็ได้ มา เอาด่านต่อไปเลยดีกว่านะทุกคน อันนี้ได้พิมพ์เขียวดูกี้ไวเปอร์ จี ที เอส นะทุกคน ก็ต้องใช้พิมพ์เขียวรถพวกนี้นะครับ โอ้ พลังงานเหลือสองพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมจัด จัดไป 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 หลายๆคนนะ อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ Touch Drive นะครับผม ซึ่งเป็นระบบใหม่ในเกม Asphalt ภาคเก้าเนาะ ภาคแปดมันไม่มีนะฮะ ก็ไม่ชินครับ พูด พูด พูดตามตรงเลยคือไม่ชิน พอเล่นภาคแปดยังไงผมก็เล่นภาคเก้าอย่างนั้นนะฮะ ผมเป็นคนชอบกดมากกว่า ไม่ชอบเอียงมือถือด้วยนะฮะ แม่งปวดหัวนะ เอียงไปเอียงมาแม่งมึนนะฮะ รถแม่งหมุน รถแม่งหมุนเลยนะ จำได้ว่าด่านนี้ว่าด่าของ ภาคแปดนี้เอียงปุ๊บแม่งรถหมุนเลยนะ กูโคตรงงเลยมึนหัวเลยอะ เอาดิ เอาดิ จะแซงกูหรือไง จะแซงกูหรือไง คิดว่าเทพก็แซงไป เอ้ย เอ้ย โอ้โห จะชนผมอ่ะ ลูกพี่เขาได้ชนผมอ่ะ ลูกพี่ ลูกพี่ไปไหน โอ้โห เอ้ย มันแซงผมไปแล้วทุกคน ผมต้องไปเก็บคืนแล้วทุกคน เอ้ย เดี๋ยวทุกคน ขอเช็คก่อนนะว่าผมต้องทำอะไร อ๋อ เหินฟ้า สองวิ ห้าวิ โอเค ผมพร้อมแล้ว ผมเหินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมต้องเอาชนะการแข่งเดี๋ยวทุกคน มึง มึง มึงอะไรของมึงเนี่ย อะไร อะไรมาแซงหน้ากูได้ยังไง ฮะ ฮัลโหล เฮ้ย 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 อีกคันว่ะ เฮ้ย ผมเจอพวกห้าว พวกห้าว โอ้ย โอ้ย โอ้โห หลบ หลบ มีหลบ มีหลบ อ่ะ อ่ะ กูให้ไปก่อนละกัน ให้ไปก่อนละกัน อย่ามาแซงที่หลังนะ ผมบอกแล้วนะ ผมเตือนด้วยความหวังดีทุกคน ผมเตือนด้วยความหวังดี เฮ้ย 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 โอ้โห มันแซงเยอะจังวะ อุ้ย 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 มีการชนรถกูด้วย แซงไม่พอ มีการมาเบียดรถกูอีก แซง มึงกะแซงรถกูเหรอเมื่อกี้ ไหนไหน คันหน้าใช่ไหม เดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ต้องห่วงทุกคน ไม่ต้องห่วง มึงเก็บในโตมึงก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามึงตาย ฮัลโหล อืมหืม หืม ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ลาก่อนทุกคน ลาก่อน อุ้ย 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 ชน ชน เฮ้ย มันตามผมทัน มันอยู่ตูดผมเลย ฮัลโหล เฮ้ย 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 ที่หนึ่ง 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 ผมต้องที่หนึ่งเว้ย ผมเป็นเจ้าถนนจำไว้ ท่านแน่ อ่ะ เฮ้อ ทีไง เอ้า ชนเฉย <laughs> โอ้โห โอเค เหินฟ้าห้าวิได้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะวิธีการหาตังค์คือมันจะได้เครดิตรวมอย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นจบครั้งแรกนะทุกคน เราจะได้สองหมื่นเลยนะ สองหมื่นเลย แต่ครั้งก่อนอ่ะ จริงๆผมได้หมื่นกว่า หมื่น หมื่นแปดแล้ว แต่ว่าผมแพ้ไง มันก็เลยกลายเป็นเหลือหกพันเลยทุกคน ฉะนั้นต้องเล่นรอบเดียวให้ผ่านทุกคน ส่วนโฆษณาที่เพิ่มเพิ่มตังค์ไอ้คูณสามอ่ะอันเนี้ยผม ผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันจะมีมาเมื่อไหร่อ่ะทุกคนเพราะว่าเกมมันยังใหม่แล้วแล้วก็นิยมนะทุกคนมันไม่เหมือน Asphalt ภาคแปดนะทุกคนแม่งคูณสิบเท่าไปเลยทุกคนคนแม่งไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะฮะเพราะว่าคนหันมาเล่นภาคเก้านะทุกคน โอเค เฮ้ยพลังงานผมไม่ถึงว่ะเอ้ยไม่ใช่พลังงานไม่ถึงมันต้องใช้เฟอร์รารี่ แข่ง โอ้โห อันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่อันนี้สองสี่ห้าเก้าอันนี้สองสี่เก้าเจ็ดเอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ มันเล่นด่านใหม่เลยแล้วกันด่านเก่าเล่นไปแล้วก็ขี้เกียจเล่นซ้ำมาทุกคน มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูคันเดิมไปแหละ พลังงานเหลือหนึ่งละโอเคน้ำมันหมดพอดี รอบนี้ต้องชนะนะครับผม ควงตีลังกาสามหมุนสามร้อยหกสิบสี่ครั้งนะทุกคนโอเค เฮ้ยหมุนรวดเดียวเลยเหรอ สามร้อยหกสิบองศารวดเดียวเลยเหรอวะ ยากอยู่นะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนท่านผู้ชมทำได้อยู่แล้ว ไม่อยากจะโชว์โหดเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวคนอื่นแบบเฮ้ยพี่แม่งโปแม่งเก่งเกินไปทุกคน หนึ่งสองสาม เฮ้ยเอาสามเองทุกคนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมึงให้กูสามเองเหรอฮะทำไมมึงให้กูน้อยจังวะ น่าจะให้เยอะกว่านี้นะ สามมันน้อยไปทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเก็บไม่ทันว่ะ เฮ้ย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 สี่สี่เฮ้ยสี่ว่ะสี่ว่ะเฮ้ยสี่ว่ะทุกคนสี่แม่งมาว่ะอยู่ๆก็มาเฉยเลยโคตรอึ้งเลยทุกคน เหยียบได้ไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยคุ้นแมปเลยว่ะ อันเนี้ยสี่แน่นอนทุกคน หมุนยังไงก็ห้าสี่ห้าหมุนได้หมดอ่ะเฮ้ยมันต้องควงตีลังกาด้วยนี่ว่ะ ชิบหายแล้วหกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ผมต้องไปหาที่ควงตีลังกาแล้วไม่งั้นเดี๋ยวแม่ง ไม่ได้ quest นะทุกคน นี่ไงนี่ไงที่ควงควงตีลังกาควงตีลังกาอือหือควงหน่อยควงหน่อย ควงหน่อยควงหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอือหือหมั่นไส้หมั่นไส้ส่วนตัวอันนี้ความความแค้นส่วนตัวทุกคน เฮ้ยเอาแล้วอ่ะที่หนึ่งอีกแล้วทุกคนโอ้โห ชิวๆครับผมบอกเลยเกมเนี้ย เจ้าเจ้าตลาดนะฮะไม่ใช่เจ้าตลาดดิ เจ้าการแข่งรถนี่ต้องยกให้ MAXGAMING เลยนะฮะในมือถือเนี่ยผมบอกเลยมาแรงจริงนะฮะ เป็นไง พลังงานหมดพอดีทุกคน รับการ์ดได้ทุกคนโอเคแต่ว่าผมไม่มีพลังงานละรับการ์ดไปก่อนละกันนะทุกคน ได้การ์ดอะไรเนี่ย ได้ Aston Martin Vulcan นะครับผม สิบเจ็ดเต็มสี่สิบห้ามันเป็นทีมเขียวเนาะเออ ก็ด่านนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วต้องรอน้ำมันนะฮะเห็นไหมมันจะมีรูปน้ำมันขึ้นนะทุกคน อันนี้เซาเลเซอร์นะทุกคนได้ป่าวะ ขอเช็คก่อนมีรถไหมเนี่ย อ๋อมีอยู่คันหนึ่งนี่ไง โชว์ให้ดูเลยแล้วกันจัดไป มาแข่งที่หุบเขานรกนะทุกคน ชื่อแม่งไม่เข้ากับบรรยากาศเลยนะทุกคน หุบเขานรก แต่ว่าบรรยากาศนี่แม่งแบบโอ้โห ลื่นลมชมชื่นนะทุกคน เป็นไง ไป let's go รถแรงๆนี่แม่งมีเยอะนะ แต่ว่าผมไม่เคยได้ซื้อเลย เอ้ยมันซื้อไม่ได้ รู้สึกมันต้องหาพิมพ์เขียวมั้ง หาพิมพ์เขียวแล้วรับนะฮะทุกคน รู้สึกจะซื้อไม่ได้รถภาคนี้ ไม่เหมือนภาคแปดอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ชนอะไรวะ ขอเหยียบหัวหน่อย โหไม่ทันเลยวะ เฮ้ย โอ้โห อีกนิดเดียวจะเข้าละ เอ้ย อีกนิดเดียวจะรอดละ ดีนะไม่ต้องเข้านะครับ ไปทางนี้เร็วกว่า เป็นไง โอ้โห อย่างเฟี้ยว ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน เร็วมากนะทุกคน โอ้โห ที่หนึ่งอย่างโหดนะทุกคน เป็นไง เป็นไงได้หกพันเก้าทุกคน เนี่ย โบนัสคูณสามไม่สองหมื่นนะ ผมดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะทุกคน ได้ เฮ้ย ได้การ์ดหายากว่ะ เฮ้ย คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ อ๋อ นี่ไง ได้เชฟโรเลตแกสปอร์ตมาแล้ว พิมพ์เขียว พิมพ์เขียว เดี๋ยวผมไปรับพิมพ์เขียวก่อน มา รับพิมพ์เขียวกันดีกว่าทุกคน โห ได้หนึ่ง หนึ่งเต็มเก้าเองทุกคน ถ้าได้เก้านี้ก็จะปลดล็อกรถคันนี้ได้เลยนะทุกคน มา อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะโชว์โหดให้ดู ก็โชว์ทีเดียวผ่านเลยนะคุณ เอาอันนี้ดีกว่า นี่ด่านใหม่ล่าสัตว์เลยนะทุกคน ดิฟพันห้านะทุกคน สูงสุด โอเค สบายสำหรับ MAXGAMING มากนะผมบอกเลย เกม Android นี่อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมเป็นเจ้าเทพตลาดอยู่แล้วนะทุกคน <laughs> เป็นทุกอย่างนะตอนนี้นะฮะ คอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ได้ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ อย่าลืมกด Like ด้วยนะ กด Like ด้วย ผมอยากได้กด Like มากเลยทุกคน เฮ้ย คันหลังแม่งสีสวยว่ะ คันหลังหรือคันหน้าวะ คันหน้าผมคันหน้าสีทองอะโคตรสวยเลยอะ อยากได้บ้างวะ ต้องเอารถไปแต่งสีมาทุกคน เดี๋ยวให้ผมทำคลิปแต่งสีรถดีกว่าทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นการแต่งสีรถผมบ้างว่าผมแต่งสีรถสวยทุเรศนะทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะทุกคน อืมหมุนไปหน่อย อืมชนนิดนึง โอ้ยสีทองด้วยเมื่อกี้ที่ผมชนไปอะ ใครจะแรงแซง MAXGAMING ได้ยังไงครับ เฮ้ยผมลืม drift ชิบหาย กูว่าแล้วกูลืมอะไร ลืม drift ลืม drift ลืม drift อื้อหือชนกันหน่อยดีกว่า สักสักสักนิดสักหน่อยนะทุกคน ชนสักนิดสักหน่อยดีกว่าพอดีละ อืมหมุนก่อนหมุนก่อน แลบสองเว้ย เฮ้ยมีสองแลบเว้ยทุกคน รอดตายรอดตายรอดตายไป ยังมีเวลา drift อยู่ทุกคน แสดงว่า map แม่งสั้นมากนะทุกคน เรียบร้อย drift เสร็จแล้ว ตากูแข็งแล้วแหละ ไปไปเตรียมตัวทุกคน หลบหลบหลบรถกูให้ดี ไม่งั้นตายคาที่กูบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงรถไฟฟ้าเหรอ มึงอีลอนมาร์กเหรอ อีลอนมาร์กผลิตให้มึงเหรอ เฮ้ยได้ได้ยินเสียงรถไฟฟ้าทุกคน เฮ้ย โอ้โห สามแลบเลยเหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมที่หนึ่งอยู่นะทุกคน ชิวๆแล้วครับตอนนี้ ขับแบบชิวๆ ผมจอดรอ ฝั่งตรงข้ามยังได้แล้วทุกคน โอ้โห หุบเขานรกใช่ไหม ไม่ใช่ดิไม่ใช่คนละด่าน ชื่อชื่อแต่ละด่านนี่แบบว่าโคตรน่ากลัวเลยนะแต่ดูในด่านนี่แม่งฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมากนะทุกคน โอ้โหจบแล้วนะทุกคนชนะขาดลอยทุกคนขาดลอยเลยนะ นี่โชว์โชว์วิธีการหาตังค์เอ้าไม่ได้ดูโอเคก็จบกันไปแล้วนะกระดาษนี้นะทุกคนโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะถือว่าเป็นการมาเล่นโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วกันมาอัปเดตสถานการณ์ในเกม Asphalt ภาคเก้านะว่า ของ MAXGAMING นี่เป็นยังไงบ้างนะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมสำหรับเกมหน้าให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกับคลิปหน้าดีกว่าว่าจะเป็นเกมอะไรนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปของเรานะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ